สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สวัสดีวันอาสาฬหบูชานะครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอแจ้งนะครับว่ามีข่าวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะไล่เรียงกันทีละเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นข่าวสำคัญนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ทุกท่านครับ สำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ นะครับนับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ มีการลดเงินสมทบให้นะครับ มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ มาลดกันอีกทีก็คือกุมภาที่ผ่านมานะครับ จนถึงประมาณเดือนกรกฎานะครับ ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่มีการลดเงินสมทบนะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่ ประกาศลดแล้วนะครับ แต่กฎหมายมีผลย้อนหลังนะครับ ทำให้ในบางช่วงบางเดือนนะครับ ท่านต้องจ่ายในอัตราปกติไปก่อนนะครับ แล้วพอกฎหมายมามีผลย้อนหลังนะครับ ทำให้เกิดส่วนต่างขึ้นที่ท่านจะต้องได้รับคืนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าหากว่าทุกท่านติดตามข่าวสารมานะครับ ผมก็เคยรายงานมาตลอดว่าประกันสังคมนะครับ ก็มีการเปิดให้ไปรับเงินคืนนะครับ ในส่วนต่างที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่มากก็น้อยแต่ละคนก็คงอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าแต่ละทางเลือกนะครับ ก็จะมีส่วนลดนะครับแล้วก็จะเกิดเป็นจำนวนเงินที่จะต้องคืนไม่เท่ากันนะครับ ซึ่ง เดิมนะครับ จากทางเลือกที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบ บาทก็เหลือแค่ สี่สิบสอง บาทนะครับ จากทางเลือกที่สอง หนึ่งร้อย บาทเหลือแค่ หกสิบ จาก สามร้อย ก็เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนต่างของแต่ละทางเลือกที่ท่านจ่ายไปนะครับ ท่านต้องได้รับคืนนะครับ มีอยู่สองช่วงคือช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็ช่วงกุมภาถึงกรกฎาคมหกห้านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ประกันสังคมเปิดวิธีการรับเงินคืนก็คือ หนึ่ง ไปติดต่อที่ประกันสังคมนะครับ แล้วก็กรอกแบบฟอร์ม สอง ก็คือส่งเอกสารนะครับ ซึ่งผมเคยแจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คือดาวน์โหลดแบบฟอร์มจาก เว็บประกันสังคมนะครับ แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลแนบใบเสร็จนะครับ แล้วก็แนบบัญชีธนาคารด้วย ซึ่งได้แค่สามธนาคารเท่านั้นคือ สี่ธนาคารเท่านั้นคือกรุงไทย ธกส ออมสินกรุงศรีนะครับ แต่ข่าวล่าสุดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ก็คือว่าต่อจากนี้นะครับ การรับเงินคืนนะครับ ที่แจ้งมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ ไม่ต้องทำแล้วนะครับ ตอนนี้ประกันสังคมจะเปลี่ยนมาคืนเงินส่วนต่างที่ว่านี้ผ่านพร้อมเพย์ครับ ฉะนั้นทุกคนนะครับที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ นะครับ ไม่ว่าท่านจะจำได้หรือไม่ได้ว่าท่านต้องได้รับเงินคืนกี่มากน้อยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ไปทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการโอนเงินนะครับ ภายในเดือนนี้รอบหนึ่ง เดือนหน้ารอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันที่ที่จะมีการโอนเงินนะครับ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันโอนเงินนะครับผมต้องขออนุญาตอาจจะยัง จริงๆมีการกำหนดวันที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งให้ทราบแต่ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์นะครับที่ที่อยู่ในม สี่สิบนะครับต้องการที่จะรับเงินคืนนะครับ ก็ไปดำเนินการได้เลยแต่ใครที่ทำพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรครับเตรียมรับเงินคืนอย่างเดียวนะครับ บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประชาชนคืออะไรก็คือ ทุกท่านนะครับใครมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วนะครับวิธีการไปทำพร้อมเพย์ก็คือว่าท่านก็ไปติดต่อธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารไปว่าจะผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวธนาคารก็ดำเนินการให้หลังจากนั้นก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลที่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการโอนเงินนะครับประมาณสองรอบด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งฉะนั้น ทุกคนที่อยู่ในม สี่สิบนะครับเน้นย้ำนะครับ ไปผูกบัญชีกับเลขประชาชนไว้นะครับซึ่งหลายท่านอาจจะมีอยู่แล้วด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับเรามีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตราทั้ง สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ เลยซึ่งเป็นการ จ่ายผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนอยู่แล้วฉะนั้นก็น่าจะมีกันออยู่แล้วด้วยนะครับแต่ใครยังไม่มีนะครับก็ไปดำเนินการทำไว้รอเลยครับสรุปก็คือถ้าใครต้องการได้รับเงิน ที่เป็นส่วนต่างนะครับจากการที่มีการลดเงินสมทบนะครับก็รอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประชาชนเลยนะครับนี่คือข่าวแรกนะครับ ข่าวที่สองนะครับก็อยากจะมาเน้นย้ำสำหรับผู้สูงอายุนะครับในเรื่องของเงินเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับหลายท่านยังมีการคอมเมนต์เข้ามาที่คลิปของผมอยู่เลยนะครับว่า ไม่เห็นมีเงินเข้าเลยนะครับส่วนเพิ่มที่ว่านั้นนะครับก็ต้องขอเน้นย้ำว่าในคลิปนะครับผมก็ได้แจ้งมาตลอดว่า เงินส่วนเพิ่มที่จะเข้านะครับสำหรับเบี้ยสูงอายุนะครับมันไม่ได้เข้าพร้อมกันกับวันปกตินะครับอย่างเดือนนี้เบี้ยปกติเข้าวันที่แปดกรกฎาคมใช่ไหมครับ เงินส่วนเพิ่มนะครับย้ำนะครับเงินส่วนเพิ่มเข้าคนละวันกันครับเงินส่วนเพิ่มจะเข้าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ ซึ่งมันยังมาไม่ถึงนะครับฉะนั้นถ้าใครจะมาบอกว่าไม่เห็นมีเงินส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าเลยถูกต้องแล้วครับเพราะมันยังไม่ถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมฉะนั้นรอวันที่สิบเก้ากรกฎาคมได้เลย เงินส่วนเพิ่มที่ว่านั้นคืออะไรนะครับก็คือตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาครม.มีมติแล้วว่าจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ชั่วคราวหกเดือนโดยเพิ่มดังนี้ครับใครที่ได้หกร้อยบาทจะเพิ่มเดือนละหนึ่งร้อยนะครับก็กลายเป็นเจ็ดร้อย ใครที่ได้เจ็ดร้อยบาทเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยห้าสิบใครที่ได้แปดร้อยเพิ่มสองร้อยเป็น หนึ่งพัน ใครที่ได้ หนึ่งพัน เพิ่มสองร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าตั้งแต่เมษาเป็นต้นมานับมาจนถึงเดือนนี้สี่เดือนแล้วครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสี่เดือนแล้วที่ส่วนต่างที่ควรจะได้นั้นยังไม่ได้รัฐบาลติดเงินไว้สี่เดือนฉะนั้น เงินย้อนหลังส่วนต่าง สี่ เดือนนี้จะมาเข้าในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับผมกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นรอวันเงินเข้านะครับยังไม่ต้องคอมเมนต์มานะครับว่าไม่เห็นมีเงินเข้าเลยก็ยังไม่ถึงวันที่ สิบเก้า นะครับรอวันที่ สิบเก้า นะครับเงินจะเข้านะครับส่วนเพิ่มนี้นะครับฉะนั้น วันที่ สิบเก้า นี้นะครับผู้สูงอายุทุกคนนะครับรอรับเงินเพิ่มเติมนะครับย้ำว่าทุกคนไม่เกี่ยวกับว่าจะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการตัดออกไปคนละเรื่องกันนะครับไม่ว่าท่านจะมีบัตรสวัสดิการหรือไม่มีบัตรสวัสดิการขอให้ท่านเป็นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพอยู่ทุกคนจะได้รับส่วนเพิ่มทุกคนนะครับโดยจะมีการจ่ายในวันที่ สิบเก้า นี้เป็นการตกเบิก สี่ เดือนเลย ก็คือใครที่ได้เรทหกร้อยจริงๆแล้วต้องได้เพิ่มเดือนละหนึ่งร้อยใช่ไหมครับแต่มันตกเบิกสี่เดือนฉะนั้นแล้วหนึ่งร้อยคูณสี่นะครับวันที่ สิบเก้า นี้จะเข้าสี่ร้อยบาทใครที่เดิมเป็นเรทเจ็ดร้อยบาทจะต้องได้เพิ่มเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับแต่หนึ่งร้อยห้าสิบตกเบิกสี่เดือนหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่ได้หกร้อยบาทนะครับที่จะเข้านะครับใครที่ได้แปดร้อยต้องได้ละได้รับเพิ่มเดือนละสองร้อยนะครับทีนี้ตกเบิกสี่เดือนก็สองร้อยคูณสี่ก็แปดร้อยเข้าวันที่สิบเก้านี้ครับใครที่ได้ หนึ่งพัน ต้องเพิ่มเดือนละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ตกเบิกย้อนหลังสี่เดือนก็เป็น หนึ่งพัน บาทเข้าวันที่สิบเก้านี้นะครับฉะนั้นนี่คือเงินที่จะเข้าในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับและเท่านั้นยังไม่พอในเดือนหน้านะครับสิงหากับกันยา ต้นเดือนภายในวันที่สิบก็เบี้ยเข้าปกติเป็นอัตราเดิมนะครับมันแยกวันกันสามเดือนเลยนะครับ ฉะนั้นสิงหานะครับภายในวันที่สิบก็เงินเป็นเบี้ยปกติที่ไม่มีส่วนเพิ่มแล้ววันที่สิบเก้าสิงหาก็เหมือนเดิมครับมีเงินส่วนเพิ่มเข้ามาแต่เป็นหนึ่งเดือนแล้วแต่ไม่จะจะไม่ใช่ตกเบิกย้อนหลังสี่เดือนแล้วนะครับก็จะเป็นรายเดือนไปนะครับ กันยาเช่นเดียวกันครับเดือนกันยาก็ภายในวันที่สิบเบี้ยเข้าปกติอัตราเดิมแล้ววันที่สิบเก้ากันยาก็จะเข้าเป็นส่วนเพิ่มอีกหนึ่งเดือน ฉะนั้นนับจากนี้ไปอีกสามเดือนจะเป็นแบบนี้ครับต้นเดือนรับเบี้ยในอัตราปกติและวันที่สิบเก้าของเดือนก็จะได้เป็นส่วนเพิ่มไปพิเศษก็คือเดือนนี้เดือนกรกฎาคมมันตกเบิกย้อนหลังสี่เดือนนะครับแต่ว่าเดือนถัดไปนะครับสิงหากันยาก็จะเป็นเดือนต่อเดือนแล้วนั่นเองนะครับนี่คือสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนะครับใครได้เบี้ยผู้สูงอายุคนนั้นก็ได้ส่วนเพิ่มหมดนะครับทีนี้ ก็จะต่อเนื่องนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการอันนี้เขาได้กันอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุด้วยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยจะมีเงินเข้ามาในบัตรสวัสดิการเป็นประจำทุกเดือนนะครับทุกวันที่สิบห้าของทุกเดือนเข้าบัตรสวัสดิการฉะนั้นใครที่มีบัตรสวัสดิการนะครับผู้สูงอายุด้วยมีบัตรสวัสดิการด้วยก็ได้สองต่อไอ้ต่อที่สองที่เข้าบัตรสวัสดิการนี้ก็เป็นเงินห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการทุกวันที่สิบห้าเป็นเงินสดกดได้สะสมได้ไม่ต้องรีบใช้ภายในเดือนก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าจะเอาไปซื้อของก็ได้ถ้าหากว่าร้านธงฟ้าเขารู้วิธีที่จะดึงเงินนี้เราเรียกว่าเป็นเงิน e-money ที่เข้าบัตรสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองนะครับฉะนั้นผู้สูงอายุแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกไม่มีบัตรสวัสดิการก็ได้ส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพไปในวันที่สิบเก้าของทุกเดือนหลังจากนี้ แต่กลุ่มที่สองมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็ได้สองต่อก็คือส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพก็ได้ด้วยเงินที่เข้าบัตรสวัสดิการพิเศษเฉพาะผู้สูงอายุนะครับก็เข้าด้วยก็ได้ด้วยได้สองต่อนั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในภาพรวมบ้างนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในภาพรวมทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการยังใช้ได้ถึงเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนสุดท้ายฉะนั้นเดือนหน้านะครับสิงหาเงินเข้าบัตรตามปกติทุกวงเงินนะครับกันยาก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายนะครับถามว่ามีเงินอะไรเข้าบัตรบ้างในช่วงนี้ก็มีอยู่สี่วันด้วยกันวันแรกวันที่หนึ่งนะครับสมมติจะถึงวันที่หนึ่งสิงหานี้ก็แน่นอนครับเงินซื้อของร้านธงฟ้าสามร้อย สองร้อยแล้วก็เงินค่าเดินทางนะครับอย่างละห้าร้อยเน้นนะครับว่าอย่างละห้าร้อยก็คือขึ้นรถไฟต่างจังหวัดห้าร้อยขึ้นรถทัวร์ต่างจังหวัดได้อีกห้าร้อยมันคนละห้าร้อยกันฉะนั้นถ้าภายในเดือนเดียวกันจะนั่งรถไฟและรถทัวร์รวมกันก็ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับมันคนละก้อนกันเลยเท่านั้นยังไม่พอใครที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลยังมีห้าร้อยก้อนที่สามเอาไว้ขึ้นรถเมล์กับรถไฟฟ้าด้วยฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าหากว่านับคนในกรุงเทพปริมณฑลมีถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยเพราะว่าห้าร้อยแรกรถไฟต่างจังหวัดห้าร้อยที่สองรถทัวร์ต่างจังหวัดห้าร้อยที่สามเป็นรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพแต่ใครอยู่ต่างจังหวัดก็มีแค่ หนึ่งพัน บาทก็คือมีห้าร้อยสองก้อนถ้าใครอยู่ในกรุงเทพก็มีห้าร้อยสามก้อนนั่นเองนะครับนี่คือค่าเดินทางเข้าวันที่หนึ่ง และอีกก้อนหนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเช่นเดียวกันก็คือค่าแก๊ส หนึ่งร้อยบาทสามเดือนใช้ได้ครั้งหนึ่งนะครับแปลว่าถ้าเกิดเดือนนี้ใช้แล้วอีกสามเดือนก็ใช้ไม่ได้เป็นส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะครับซึ่งก็ต้องหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการให้เจอหาไม่เจอก็ไม่ได้ใช้เสียโอกาสไปเฉยๆเท่านั้นเองนะครับนี่คือทุกวันที่หนึ่งนะครับทุกวันที่สิบห้าก็อย่างที่แจ้งไปแล้วเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทใครที่บัตรต้นเดือนเป็นสามร้อยจะมีเงินเข้าบัตรนะครับผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทถ้าใครบัตรต้นเดือนเป็นสองร้อยนะครับเงินก็จะเข้าบัตรในวันที่สิบห้าเป็นห้าสิบบาทนี้สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นเป็นเงิน e-money เงินสดกดได้สะสมได้ต่อไปวันที่สิบแปดก็คือค่าน้ำค่าไฟนะครับสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาเอาไว้และค่าน้ำค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทในเดือนนั้นๆจ่ายเองไปก่อนแล้วเดือนถัดไปถึงจะมีเงินคืนเข้ามาเข้าบัตรสวัสดิการโดยค่าไฟนั้นได้คืนตามที่จ่ายจริงไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท ค่าน้ำได้แค่หนึ่งร้อยบาทแรกนะครับก็จะเข้าเป็นเงิน e-money เป็นเงินสดก็ได้สะสมได้เช่นเดียวกันใครสงสัยวงเงินนี้ว่าทำไมไม่ได้ไม่เข้านะครับก็พลิกหลังบัตรนะครับโทรเบอร์ call center หลังบัตรสวัสดิการได้นะครับสอบถามได้ว่าทำไมถึงไม่ได้รับนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีเงิน เอ่อ เพิ่มนะครับเบี้ยผู้พิการอีกสองร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการนะครับนี่คือเงินที่จะเข้าสี่วันด้วยกันนะครับในวันในแต่ละเดือนหลังจากนี้ไปก็คือสิงหากันยานั่นเองนะครับ ทีนี้ ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าบัตรสวัสดิการนะครับคนเก่าใช้ได้ถึงกันยาย้อนกลับมาหนึ่งเดือนครับเดือนหน้ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือว่า เป็นเดือนที่จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปีหกห้านี้ทั้งคนเก่าที่มีบัตรอยู่แล้วกับคนใหม่ที่ยังไม่เคยมีบัตรจะต้องลงทะเบียนทั้งหมดในเดือนสิงหาคมนี้กำหนดเดือนแล้วแต่ยังไม่กำหนดวันนะครับทีนี้เดี๋ยวถ้าหากว่าทราบวันแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะมาพูดเสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ การคิดคำนวณว่าใครจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างแต่วันนี้จะมาเน้นเรื่องของความเป็นครอบครัวนะครับเนื่องจากว่ารอบนี้ เราดูรายได้เหมือนเดิมคือต้องไม่เกิน หนึ่งแสน แต่เราดูรายได้สองส่วน และต้องผ่านทั้งสองส่วนด้วยก็คือส่วนแรกรายได้ของเจ้าตัวต้องไม่เกิน หนึ่งแสน ต่อปีนะครับซึ่งน่าจะเป็นของปีที่แล้วนะครับและ จะดูประกอบกันกับรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัว นะครับคือเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วย หลักใหญ่ใจความจะอยู่ตรงคำว่าครอบครัวเรานับกันยังไงบ้างว่าเป็นครอบครัวนะครับอยากให้ทุกท่านฟังให้ดีๆนะครับ คำว่าครอบครัวในที่นี้ ให้หมายถึงคนแค่สามคนเท่านั้น หนึ่ง ผู้เป็นสามี สอง ผู้เป็นภรรยาและสาม บุตรมีแค่สามคนเท่านั้น ที่เรียกว่าเป็นครอบครัว ฉะนั้นแล้ว ดูดีๆนะครับอย่าใช้คำผิดนะครับอย่าใช้คำว่าพ่อแม่ลูกเป็นอันขาด ให้ใช้คำว่าสามีภรรยาบุตรเพราะถ้าหากว่าท่านใช้คำว่าพ่อแม่ลูกเมื่อไหร่ท่านจะสับสนทันทีว่าในบ้านนั้น สามีก็อาจจะมีพ่อแม่ของสามีภรรยามีพ่อแม่ของภรรยาด้วยเริ่มสับสนแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นอย่าเอาคำว่าพ่อแม่ครับ ให้ใช้คำว่าสามีภรรยาและบุตรแล้วก็ตัดแค่นี้เลยว่านี่คือหนึ่งครอบครัว นะครับ และอีกวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้นก็คือว่า อย่าดูจำนวนคนในบ้าน และอย่าดูชื่อในทะเบียนบ้าน เราจะนับครอบครัว ทางกฎหมายเท่านั้นไม่ว่าคนคนนั้น จะอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใคร เราดูความสัมพันธ์ทางกฎหมายเท่านั้นฉะนั้นแล้ว ขอให้ทุกท่านดูแค่ใครเป็นสามีใครเป็นภรรยาแล้วก็ใครเป็นลูกและลูกนั้นให้ตัดเฉพาะลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดให้ถือเป็นลูกเรา ถ้าลูกอายุเกินสิบแปดให้ตัดออกจากครอบครัวเราไป แสดงว่าลูกที่อายุเกินสิบแปดถือเป็นคนครอบครัวใหม่ ที่เขาสามารถสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเอง และถ้าหากว่าใครโสด ก็แปลว่าครอบครัวก็มีสมาชิกแค่คนเดียวก็คือบุคคลคนนั้นเช่นถ้าลูกเราอายุเกินสิบแปดแล้วแล้วก็โสดแปลว่าลูกเราคือครอบครัวใหม่หนึ่งครอบครัวที่มีสมาชิกแค่คนเดียวคือตัวเขาเอง แต่ถ้าหากว่าครอบครัวไหนมีลูกที่อายุไม่ถึง สิบแปด ให้นับครอบครัวประกอบไปด้วยสามีภรรยาแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน สิบแปด เป็นหนึ่งครอบครัว และลูกอายุไม่เกิน สิบแปด จะมีกี่คนก็ต้องนับรวมหมดเป็นตัวหารทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นขอให้ทุกท่าน เริ่มอย่างนี้นะครับ อย่าดูชายคาบ้าน อย่าดูว่าเรามองเห็นใครในบ้านหลังนั้นบ้าง และอย่าดูชื่อในทะเบียนบ้านเป็นอันขาด ไม่เกี่ยวกับชื่อในทะเบียนบ้านเลย ดูแค่ความสัมพันธ์ทางกฎหมายเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น เราจะไม่นับรวมพ่อแม่ของเรา พี่น้องของเรา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา หลานเขย เหลนสะใภ้ คนรู้จัก คนอาศัย อย่าไปคิดแบบนั้นเป็นอันขาดนะครับ คำว่าครอบครัวประกอบไปด้วยสามี ภรรยา และลูกอายุไม่เกิน สิบแปด เท่านั้น อย่าเอาสิ่งที่มองเห็น อย่าเอาชื่อในทะเบียนบ้าน ทีนี้ เรามายกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ในครอบครัวหนึ่ง สมมุติว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ มีทั้งปู่ย่า ตายาย มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง แล้วก็มีลูก ลูกอายุไม่เกิน สิบแปด มีอยู่หนึ่งคน ลูกอายุเกิน สิบแปด มีอยู่หนึ่งคน นะครับ และยังมีลุงกับป้า แล้วก็ยังมีน้ากับอา ถามว่าในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ จริงๆแล้วเวลาลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาตัดครอบครัวใครครอบครัวมัน ตัดที่ใครบ้าง ขอให้ดูอย่างนี้ครับ หนึ่ง ปู่กับย่า ถือว่าเป็นสามีภรรยากัน นับเป็นหนึ่งครอบครัวแยกออกไป ฉะนั้นเวลาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปู่กับย่าคือครอบครัวเดียว ไม่คิดรวมกับคนอื่น เพราะเขาเป็นสามีภรรยากัน นึกออกไหมครับ ซึ่งปู่กับย่านั้นอาจจะเป็นพ่อแม่ของสามีภรรยา อาจจะเป็นพ่อของสามีในบ้านนี้ใช่ไหมครับ แต่สามีเนี่ยอายุเกิน สิบแปด แล้วไม่ได้เป็นลูกแล้วครับ ตัดออกไป ฉะนั้นครอบครัวแรกปู่กับย่าหนึ่งครอบครัว สอง ตากับยายหนึ่งครอบครัวครับ เขาเป็นสามีภรรยากัน ลูกของตากับยายก็คือแม่ใช่ไหมครับ ก็คือตัวภรรยาใช่ไหมครับ ไม่นับครับ เพราะภรรยาอายุเกิน สิบแปด แล้วตัดออก นะครับ ถือว่าขาดจากครอบครัวของตากับยายแล้ว ฉะนั้นปู่กับย่าหนึ่งครอบครัว ตากับยายหนึ่งครอบครัว ลุงกับป้าก็หนึ่งครอบครัว นะครับ น้ากับอา สมมุติมีน้าชายน้าหญิงก็ครอบครัวใครครอบครัวมัน ทุกคนแตกออกจากครอบครัวใหญ่ออกไปเป็นครอบครัวย่อยครับ จับคู่แค่สามีภรรยา สามีภรรยา สามีภรรยา ยกเว้นว่าคู่สามีภรรยาไหนมีลูกอายุไม่เกิน สิบแปด ให้นับรวมลูกคนนั้นมาอยู่ในครอบครัวด้วย ก็คือสามีภรรยาแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน สิบแปด นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งครอบครัว เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปว่ามีอยู่คนหนึ่งอายุเกิน สิบแปด ใช่ไหมครับ คนคนนี้โสดด้วย ให้นับว่านี่คือครอบครัวเดียวที่มีสมาชิกคนเดียวครับ เพราะว่าอายุเกิน สิบแปด แล้วสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ตัวเองนะครับ ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มีครอบครัวเลย ฉะนั้นครอบครัวของคนที่อายุเกิน สิบแปด ของลูกคนนี้นะครับ ลูกอายุไม่เกิน สิบแปด นี้คือคนเดียว สมาชิกมีคนเดียว รายได้ไม่ต้องไปหารกับใครนะครับ ก็คือรายได้เฉลี่ยครอบครัวก็ไม่ต้องเฉลี่ยกับใคร ก็คือรายได้เขาคนคนเดียวนั่นเอง นี่คือวิธีการนับ ฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายได้เฉลี่ยครอบครัวให้เอารายได้ของสามีบวกภรรยาบวกบุตร หารจำนวนคนทั้งหมด ซึ่งเมื่อกี้ก็คือมีแค่สามคนสามีภรรยาบุตรแต่ถ้าหากว่าบุตรมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับบุตรอายุไม่เกินสิบแปดด้วยนะครับ ถ้าบุตรอายุไม่เกินสิบแปดมีมากกว่าหนึ่งคนก็นับรวมจำนวนคนแล้วก็มาหารทั้งหมดเลยนั่นเอง คำถามต่อไปนะครับแล้วในหนึ่งครอบครัวสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้กี่คน ต้องส่งตัวแทนไปคนเดียวไหมคำตอบก็คือไม่ต้อง สมัครได้ทุกคนเลยครับที่อายุเกินสิบแปดในหนึ่งครอบครัวสมัครได้ทั้งสามีภรรยานะครับแต่ลูกอายุไม่เกินสิบแปดสมัครไม่ได้อยู่แล้วเพราะอายุไม่ถึงฉะนั้นแล้วอย่างมากที่สุดในครอบครัวหนึ่งก็สมัครได้สามีกับภรรยา แล้วก็ ลูกเนี่ยถ้าหากว่าอายุเกินสิบแปดแล้วเนี่ยเขาสมัครของเขาเองอยู่แล้วสมัครได้เองอยู่แล้วแล้วก็ไม่เกี่ยวกับครอบครัวเราด้วยนึกออกไหมครับนี่คือการนับความเป็นครอบครัวเน้นย้ำนะครับนี่คือ สิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนมากที่สุดอย่าใช้คำว่าพ่อแม่ลูกใช้คำว่าสามีภรรยาบุตรอายุไม่เกินสิบแปดเท่านั้นเพราะถ้าหากว่าใช้คำว่าพ่อแม่ลูกเมื่อไหร่ตัวสามีภรรยาจะงงทันทีเพราะว่าเขาก็มีพ่อแม่ของเขาที่เป็นปู่ย่ากับตายายอยู่ในบ้านด้วยก็จะเริ่มงงว่าเราตกลงรวมไหมเพราะว่าเราเริ่มงงว่าต้องคิดพ่อแม่ลูกให้คิดคำว่าสามีภรรยาแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดเท่านั้นนะครับ และไม่ดูทะเบียนบ้าน ไม่เกี่ยวกับทะเบียนบ้าน และไม่เกี่ยวกับว่าตัวจะอยู่ที่ไหนกับใครเช่น สามี ภรรยาอยู่คนละที่กันลูกอายุไม่เกินสิบแปดก็อยู่คนละที่กันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเลยอยู่คนละจังหวัดเลย ก็นับรวมกันอยู่ดีครับเพราะเราดูความสัมพันธ์ทางกฎหมายเราไม่ได้ดูว่าตัวอยู่ที่ไหนอยู่ชายคาเดียวกันหรือเปล่าไม่ได้ดูครับดูความสัมพันธ์ทางกฎหมายเท่านั้นทีนี้หลายท่านฟังมาถึงตอนนี้ก็เริ่มจะรู้สึกแล้วว่า ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส จะนับเป็นสามีภรรยาไหมณตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นก็คือ ไม่นับนะครับฉะนั้นสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ไม่ถือเป็นสามีภรรยาถือว่าต่างคนต่างโสดไม่ได้มีความเป็นครอบครัว สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต่างคนต่างสมัครและไม่ได้เอารายได้มาบวกกันมาเฉลี่ยกัน ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วลูกที่เกิดขึ้นจากสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสล่ะจะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่คำตอบนี้เดี๋ยวรอหลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงแล้วสามีภรรยาที่แยกกันอยู่แล้วแต่ทะเบียนสมรสยังอยู่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าจะนับอย่างไรอันนี้ก็ขอติดไว้เดี๋ยวจะมีความชัดเจนหลังจากที่หลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดู ในเรื่องของ สถานที่ลงทะเบียนนะครับ ในรอบนี้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางไปไหนเลย ตัวท่านอยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ไม่มีความเกี่ยวข้องว่าท่านต้องไปลงที่ไหนอย่างไรนะครับไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาไม่ต้องเดินทางไปกลับไปที่อยู่ อยู่ที่ไหนลงได้หมดเลยไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่นะครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นซึ่งประกอบไปด้วย หน่วยลงทะเบียนนะครับมีกรุงไทยธกสออมสินเป็นหลักและยังมีคลังจังหวัด ที่ทำการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักสำนักงานเมืองพัทยานี่คือหน่วยรับลงทะเบียนมีเป็นเว็บไซต์ให้ด้วยแต่จะเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนึงว่ากลุ่มไหนลงทะเบียนทางเว็บไซต์ได้และสำหรับสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่ไม่สามารถลุกออกมาลุกขึ้นมาออกจากบ้านเดินเดินทางไปลงทะเบียนได้ก็จะมีหน่วยลงไปช่วยดูแลให้ถึงที่เลยนะครับและนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนอกจากนั้นหลักเกณฑ์อื่นๆเช่นอายุต้องเกินสิบแปดก็แจ้งไปแล้วนะครับแล้วก็สัญชาติไทยไม่ใช่บุคคลต้องห้ามบุคคลต้องห้ามในรอบนี้ต้องไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ผู้ต้องขังไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ และที่สำคัญเจ้าหน้าที่รัฐมีข้อมูลเพิ่มเติมครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมอาสาสมัครต่างๆสารวัตรกำนันสมัครได้เพราะไม่เป็นนิยามเจ้าหน้าที่รัฐตามการลงทะเบียนครั้งนี้ ย้ำว่าเฉพาะการลงทะเบียนครั้งนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าไปเกี่ยวกับกฎหมายอื่นนะครับรอบนี้สมัครได้แต่ท่านก็ต้องผ่านคุณสมบัติก็คือรายได้ก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยซึ่งก็ต้องไปดูค่าตอบแทนครับว่าเกิน หนึ่งแสน บาทหรือเปล่าสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ และในรอบนี้นะครับใครที่มีบัตรเครดิตก็อาจจะโชคร้ายหน่อยคือตัดออกไปเลยเพราะว่าบัตรเครดิตมันสะท้อนว่ารายได้น่าจะเกินหลักเกณฑ์นะครับและถ้าใครกู้ซื้อบ้านเกินล้านห้ากู้ซื้อรถเกินหนึ่งล้านก็น่าจะไม่ได้สิทธิ์ในรอบนี้เพราะว่ารายได้น่าจะเกินที่ดินถ้าที่ดินเพื่อการเกษตรห้ามเกินสิบไร่ถ้าไม่ใช่เกษตรห้ามเกินหนึ่งไร่ถ้ามีบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ตัวบ้านนะครับห้ามเกิน ยี่สิบห้า ตารางวาถ้าหากว่าเป็นห้องชุดหรือคอนโดห้ามเกินสามสิบห้าตารางเมตรอันนี้จะเป็นหลักเกณฑ์เหมือนเดิมของรอบก่อนนะครับและนี่คือข้อมูลที่จะนำมาแจ้งให้ทราบในวันนี้นะครับย้ำนะครับคำว่าครอบครัวอย่าไปฟังสื่อต่างๆเยอะนะครับที่จะชอบพูดเอาง่ายๆว่าพ่อแม่ลูกให้ใช้คำว่าสามีภรรยาบุตรเพราะถ้าหากว่าใช้คำว่าพ่อแม่ลูกเมื่อไหร่ตัวสามีจะสับสนว่ารวมกับพ่อแม่ตัวเองที่เป็นปู่ย่าไหมตัวภรรยาจะงงว่ารวมกับตายายไหมซึ่งจริงๆมันไม่รวมกัน ปู่ย่าคือหนึ่งครอบครัวตายายคือหนึ่งครอบครัวสามีภรรยาลูกหนึ่งครอบครัวลูกอายุเกินสิบแปดแยกออกไปโสดเป็นหนึ่งครอบครัวเป็นสมาชิกคนเดียวลุงกับป้าก็แยกออกไปเป็นหนึ่งครอบครัวถ้าลุงกับป้ามีลูกอายุไม่เกินสิบแปดก็นับเป็นครอบครัวของลุงป้าและลูกอายุไม่เกินสิบแปดไปถ้าลุงป้าลูกอายุเกินสิบแปด ลูกที่อายุเกินสิบแปดก็แยกไปเป็นครอบครัวใหม่ถ้าเขาโสดก็คือคนเดียวไม่ต้องหารกับใครนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ในการคิดเป็นครอบครัวผมจะเน้นย้ำหลักเกณฑ์นี้นะครับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเข้าใจเพราะเรื่องนี้ถามว่าทำไมต้องนำเสนอซ้ำแล้วซ้ำอีก ต้องทำความเข้าใจดีๆครับเพราะเรื่องมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกันฉะนั้นแล้วก็ขอทุกท่านถ้าหากว่าใครเข้าใจแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้เพื่อให้คนอื่นได้ทำความเข้าใจร่วมกันด้วยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควรเลยนะครับ และขอทิ้งท้ายในคลิปนี้นะครับเหมือนทุกครั้งนะครับผมจะขอพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับเตือนภัยจากอย.ระวังโฆษณาสินค้าทางออนไลน์ทาง Facebook YouTube นะครับที่มานำเสนอเนื่องจากว่ากฎหมายยังตามไปไม่ถึงเรื่องของการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงและไม่สามารถทำได้ก็คือ หนึ่ง เครื่องสำอางถ้าหากว่าโฆษณาว่ามีสรรพคุณมากกว่าความสวยงามหรือการทำความสะอาดล้วนเป็นการโฆษณาที่ผิดกฎหมายทั้งสิ้นเช่นไปเปลี่ยนสีผิวให้ดีขึ้นไปทำให้สีดำทำให้ผิวดำน้อยลงไปทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเกี่ยวกับร่างกายเราเครื่องสำอางไม่สามารถทำได้เพราะนั่นเป็นสรรพคุณทางยานะครับฉะนั้นเครื่องสำอางทำได้แค่ความสวยงามและความสะอาดเช่นสบู่ถูตัวสะอาดจบสบู่ที่ทำให้ผิวดีขึ้นไม่ได้นะครับนี่คือผิดกฎหมายอย.และเอาเปรียบผู้บริโภคและมีแนวโน้มจะใส่สารเคมีที่เป็นการลักลอบใส่สารเคมีที่เป็นพิษเช่นเป็นสารเร่งความขาวที่ทำให้เป็นสารก่อมะเร็งทำให้ผิวแพ้ง่ายแพ้ไวแล้วก็เกิดอาการแพ้คันอย่างรุนแรงนะครับอันนี้คือการตรวจพบจากอย.ที่มีข่าวออกมาจริงๆนะครับสอง การโฆษณา อาหารหรือเครื่องดื่มที่บอกว่ามีสรรพคุณที่ทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงคือไปเกี่ยวข้องไปกระทบกับระบบการทำงานของร่างกายเช่นอาหารเครื่องดื่มนี้กินแล้วทำให้ระบบการเผาผลาญดีขึ้น ไม่สามารถทำได้ครับอาหารกินเพื่อดำรงชีพเครื่องดื่มเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าจะไปเปลี่ยนแปลงร่างกายอันนั้นมันเป็นสรรพคุณทางการแพทย์นะครับฉะนั้นระมัดระวังเพราะมันพบมากในอินเทอร์เน็ตซึ่งยังเป็นช่องโหว่ของกฎหมายที่ยังไม่สามารถตามไปเอาผิดได้ทั้งหมดก็ขอให้ระมัดระวังเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงถ้าหากว่า ผลิตภัณฑ์จะอ้างว่าทำแบบนั้นได้จริงๆเช่นอาหารเครื่องดื่มทำให้การทำงานของร่างกายอะไรดีขึ้นก็ตามต้องมีการอ้างอิงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจนว่าไปวิจัยมาจากไหนใช้สารอะไรในการทำให้ร่างกายมันดีขึ้นนะครับต้องมีการอ้างอิงงานวิจัยด้วยเช่นเดียวกันครับเครื่องสำอางถ้าบอกจะทำให้สีผิวดีขึ้นสีดำน้อยลงสีขาวขึ้นนะครับหรือผิวเรียบเนียนขึ้นต้องมีการอ้างอิงงานวิจัยด้วยไม่ฉะนั้นแล้วก็จะเป็นการ อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงซึ่งมันทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดแล้วก็หลงซื้อเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังคลิปต่างๆที่มีการสปอนเซอร์โฆษณาพวกนี้บางครั้งจดแจ้งอย.ถูกต้องก็จริงแต่ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการโฆษณานะครับฉะนั้นขอให้ทุกท่านระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ก็ใช้เวลามากพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ หลังจากนี้ไปถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ